อยู่ <laughs> บัดนี้ใช้อีนางเหียนต้น
ครับปู่
อีนางเฮียนหรืออีนางยูกิเมียของช่างเฉย โอ้ย อยากจะคนบ่ฮู้จักว่าเจ้าของเป็นเมียเขาเนาะ เออ นางปรฤทธิ์ บ่เป็นนางเด้ นายปรฤทธิ์ ช่างเมืองด้าน บอกง่ายคือช่างเฉย
ครับปู่
เออ กับอีนางวิจิตรา ได้ชื่อ ได้ผัวกันชื่อ พอมาเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เด้อ ชื่อว่ายูกิ กับอีนางเฮียน เออ ให้ครอบครัวช่างเฉย หรืออีนางวิจิตราขาเฮียน ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน กิจการงานเจริญก้าวหน้าเฮงๆ แล้วก็รวยๆ ด้วย บอกช่างเฉยเด้อ เฮียน
จ้า
บอกช่างเฉย ช่างมหาเกดีย์ ให้งามๆ เลย เขียนยอดไว้จัก 19 เด้อ
สา
บอกช่างเฉยเด้อลูกเด้อ
จ้า
อ้าว ดูดิ มือแห้งลูก เงินไหลนองทองไหลมา หามรุด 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 หามันได้ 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 เข้าใจยัง กูซื้อ 19 แล้วกูพูดตายลูก ย้อนกูนี่เราก็ช่างว่า เห็นบ่ มันจะเขียวงงงๆ บ่ อันเขียวงงในตัวมันคล้ายเขียวงงในจาน โอ้ย มันอยู่เนาะ
ครับปู่
เออ ร่วมบุญกับปู่ตาเขตบักเอเคและรวยปัทมาวาไรตี้ ขอสะสมสร้างบุญผู้ขาได้โชคไงอีหลีพอว่าซั่น ไปนี่ไง เออ ไม่เป็นไร เขตบักเอพ่อให้ใหม่ได้เนาะลูกเนาะ
ครับ
เออ ไม่ได้งวดนี้งวดหน้ายังมือเนาะ
ครับ
เออ ความผิดหวังน่ะ เฮาหัดผิดหวังซะบ้าง
ครับ
ก่อนเฮาสิสมหวัง เฮาก็ทำท่าผิดหวัง จังซี่ก็ลูก มันถึงมันจะหัวเราะอย่างเดียวบ่ได้หรือมันบ่เคยบ่เคย
ครับ
เออ งวดหน้าพ่อให้ใหม่ ขอให้อีนาง เออ ปัทมาวาไรตี้ตัดชุดไว้รอเด้อลูกเด้อ งวดนี้ไปสั่งอีนางปัทมาตัดชุดไว้ไป
ครับ
ตัดไว้จัก 17 ชุดไป
ครับ
ตัดไว้เลย 17 ชุด ไว้ใส่เต้นหน้าฮ้าน เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
เออ ตัดชุดไว้รอเลยลูก ได้คือเก่าเนาะ อันนี้ของอีนางนาคน้อยขอกราบคารวะปู่ตา สะสมความบุญไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไร เออ ใช่ได้คือดอกชุด 17 ชุดเด้อ จำไว้ไปจองไว้ ไปจองให้อีนางปัทมาเฮ็ดให้ หมดยัง มาทางนี้ มาทางบักเสียอีกเสียบ้าง วันนี้มีนางสมอ เลขยั่งบ่คือหยัง เลขยั่งบ่ หึ เลขยันบ่คือหยัง
เลข
เขียนหยัง เขียนให้มันถือ
เลขยันต์จ้ะปู่
เออ ก็เขียนให้มันถือว่าเลขยั่งคือเลขยัน เลขยันบ่เลขคู่ <laughs> เนี่ยกะ อู้ หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามเนาะ นางแสงทองกับมือ นางสมภารกับมือ ร่วมบุญมาอีพ่อหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม บ่จักหน่อยบ่จักหลายดอก อีพ่อร่วมมาแล้วว่าซั่น บักเสี่ยเอกว่าเนาะ
ครับปู่
อ้าว ให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมา มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน อายุวรรณะสุขะพละ เฮงๆ แล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ เจริญทุกผู้ทุกคน อันนี้นางวันดีเจริญศรีสะสมสร้างบุญ สร้างมหาเจดีย์ และแม่ครูร่วมสร้างด้วย อ้าว ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมานแล้วลูกเด้อ อยู่ดีมือแฮง นางมาลัยดูโฟร่วมสะสมสร้างบุญกับองค์ปู่ตาและแม่ครู 500 บาท ทิปปู่ตา 500 บาท พ่อบ่เอาดอก เพราะว่ามันน้อย เอาไว้ใช้บุญซะเนาะ
จ้าปู่
อาหารมือโชคมือลาภ มือโชคมือหมานเด้อลูกเด้อ อยู่ดีมือแฮง อยากปลดเปลื้องหนี้สินจะรอไหม นายเอกชัยพวงหูยาน อีนางวิราวัลย์กองก่อสะสมสร้างบุญและสร้างมหาเจดีย์พร้อมกับองค์ปู่ดื้อ ถามว่างวดนี้ บักเสี่ยเอกชัยหรือบักเสี่ยเอก มันจะรอดไหม กับอีนางกองก่อ ตรวจอุณหภูมิให้หน่อยพ่อ เพราะพวกนี้มันเข้าโรงพยาบาลบ่อย เข้าโรงพยาบาลอยู่ มันไปถึงได้หลายเมื่อเรื่อง
ครับปู่
เดี๋ยวโรงพยาบาลบ่ค่อยว่าง อุดรธานีน่ะ บ่เคย จังว่าก็จะไปอีก
ครับปู่
เอาอย่างนี้ไม่อยากไปบ่อย บักเสี่ยเอก เดี๋ยวพ่อตรวจให้เลยเนาะ
ครับปู่
ตรวจความดันบักเสี่ยเอกอยู่ขณะนี้ ฮอดวันที่ 1 แล้วเนาะ บักเสี่ยเอกเนาะ ตรวจรวดเดียวเลยเนาะ
ครับปู่
คำนวณเลยเนาะ ตูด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  บักเสี่ยเอก 19
19
ว้า ความดันบักเสี่ยเอก 19 เนาะ
19
ถือว่าต่ำเด้อ
ต่ำติปู่
ต่ำเด้อ ต่ำได้
ครับ
บ่สูงเด้อ ส่วนอีนางก้อนก่อย อีนางก้อนก่อย ตูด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  ความดันคือสูงแท้เด้อ อยู่ที่ 90 ไหมเด้อ
90 ติปู่
ว้าย ถือว่าสูงเด้อ 90 สูงนะ
จ้าปู่
แต่ว่าเสี่ยเอก 19 อันนี้ปลอดภัยเด้อ
ได้ปลอดภัยครับ
90 กับ 19 อันนี้ปลอดภัย เพราะว่าความดันสูงปลอดภัยกว่า
ความดันสูงปลอดภัยกว่าติปู่
บักเสี่ยเอก คาบลูกคาบดอกเด้อ บักเสี่ยเอกเด้อ
ครับปู่
จงพินิจพิจารณานะลูกนะ อ้าว ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน วันนี้บักเสี่ยเอกมันจะไปเที่ยวที่ไหน ไม่มีเงินเติมน้ำมันหรือ คันบ่มีเงินเติมน้ำมัน อ่ะ ให้เบิกไป มื้อนี้เด้
ครับปู่
มื้อนี้ละ 16 บาท
เบิก 16
เบิก 16 กับพ่ออ่ะ บักเสี่ยเอกก็ไปเบิก 19 เบอร์ 16 นะ
จ้าปู่
อีนางก้านเพชรถือไว้ ตาทองมือถือไว้ สะสมสร้างบุญขอคารวะองค์ปู่ตา ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ สุขภาพแข็งแรง นางก้านเพชรความดันก็อยู่ที่ 19 อันตรายนะลูก 19 อันตรายเนาะ ส่วนตาทองมือ 90 90 คือว่าปลอดภัยเด้อลูกเด้อ รู้ดิ ไม่แห้งไม่เข้านี่แหละ พอเว้าตัวอื่นบ่ได้ติ บ่ได้ลืม
ครับ
เขาสงวนลิขสิทธิ์ไว้ลืม
ครับปู่
ของปู่ตาก็ลิขสิทธิ์มาแล้วเด้อซุมเนี่ย
ครับ
มันก็พลาดได้เทื่อเดียวนั่นแหละลืม
ครับปู่
ออกคือ 100 งวด พลาดงวดเดียวก็ได้ขี้ร้าย ได้จ่มดูนะ ผู้ใดก็ได้
บ่ได้จ่ม
อุตส่าห์ตอนงวดเขามาให้เบิ่งก็ยังบ่เบิ่ง
ครับปู่
งัวมันมีความหมาย งัวมันมีจักขาเยี่ยม
งัวมีสี่ขาครับ
มันเข้ามาจักตัว
สามตัวครับ
บ่
ครับ
มันก็จังซั่นแหล้ว มันมีความหมายเด้อล่ะ
ครับปู่
เนาะ ปกติมันเข้ามาบ่จังมึง
บ่ครับ บ่เข้ามา
มันก็เป็นจังซั่นแหละ
ครับ
วันสำคัญที่รำถวายใช่ไหม
ครับ
มีงัว มีงัวผิดปกติเข้ามาสามตัว งัวสี่ขาสามตัวเข้ามา ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไร มันสงสัยอยากบึงบักมันสังหาร บักมันสังหาร งัวผู้ใด บักนี่ มันเป็นมือสังหารอยู่ <laughs> งัวกับมือหัวหมูหัวใจเนาะ เรื่องเนาะ
ครับปู่
โอ้ เป็นจังซั่น บ่ว่าแต่สรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะ ได้ยินเพลงคือเนื้อขาคือเข้ากัน สะดุ้งเลยมาเรื่อง
ครับ
เนาะ นะ บอกบักเนื้อซะเด้อ พ่อให้คืนอยู่ดอก อย่าใจน้อย อย่าขี้น้อยใจ พ่อสิให้มารำอีกอยู่ คือว่าสิให้มา 19 ว่าซั่น โอ้ งวดสิมาก็มา 17 อยู่ดอก ให้มาวันที่ 17 นั่นล่ะ งวดสิมานั่นล่ะ เนาะ ครับ เนาะ
ครับปู่
บอกนึกแค่ว่าพ่อเปลี่ยนแปลงเป็น 17 วางสิเด้อ
ครับปู่
งวดสิมา มารำวันที่ 17 ว่าจังซี่ล่ะเด้อ
ครับปู่
หมดแล้วเนาะ
ครับปู่
หมดแล้ว จะได้ไปบำเพ็ญเพียรภาวนา เข้าป่าเข้าถ้ำ
มีลูกหลานมาถ่ายเด้อปู่
ขายก็บอกเจ้าพ่อเบาโดนนะมันอยู่
ครับ เพิ่นได้โชคได้หมานมากรุงเทพฯ เพิ่นว่างวดก่อนก็ถืกลอตเตอรี่วันที่ 4 ซั่น งวดนี้ก็ถืกวันที่ 5
โอ้ นั่นแหละเรื่องทรมานจิตใจว่าเรื่อง นั่นแหละ อยู่ที่บุญศีลทานของแต่ละบุคคลเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เห็นไหม บางทีคนเขาก็ได้นะลูก เราไม่ได้แต่คนอื่นเขาได้ ถือว่าเป็นบุญวาสนาของแต่ละบุคคลเนาะ
ครับปู่
อ้าว ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน
อยู่กับมัน
อายุ วรรณะ สุขะ พละ เฮงๆ แล้วก็รวยทุกๆ คน เจริญเจริญ
สาธุ
สาธุ สาธุ
เอาหลัวมีคนมา
แคปหน้าจอ สาธุ สาธุไปนำกันครับพี่น้องเอฟซี มื้อนี้นะครับ มันๆ ไปนำกันนะครับเนาะ กลับไปหาด่วน
ค่าน้ำมัน 16 ก็เสีย
ค่าน้ำมัน 16 นะครับเนาะ พี่น้องเอฟซีครับผม ไปจัดด่วนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เพื่อบ่พลาดช็อตเด็ดๆ นะครับเนาะ จากทางช่องนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องเอฟซีครับผม สวัสดีครับ
ว่าถ้าติดตามเราแรงรู้